ครับโอเคครับครับผมขอบคุณครับ ที่รักผมคุยธุระเสร็จแล้วไปกันดีกว่าไป
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าผมบอกข่าวดีกับลูกก่อนดีกว่า ดาว ลูกหายไปไหนอะดาว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ คิวทำไงดีลูกฉันหายไปไหนอะ
พี่ว่าเรารีบไปตามหาลูกก่อนดีกว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ มา
เต็มตาเลยเมื่อกี้ ไม่ดิ มันจะเป็นไปได้ไงวะ มายากลหรือเปล่า ฉันต้องสืบหาความจริงให้ได้
สำเร็จมีตังค์แม่เชื่ออยู่แล้วว่าลูกต้องทำได้ อ่ะนี่
เอาไปทำไมครับแม่
พกติดตัวไว้แม่จะติดต่อลูกทางมือถือแม่เมมเบอร์ไว้ให้แล้ว และท่านเกิดปัญหาอะไรเนี่ยรีบโทรหาแม่เลยเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ได้งั้นไปจัดการได้ละ
พี่คิวทำไงดีอะเราต้องตามหาลูกให้เจอนะ ทำไงดีอะเราเป็นห่วงลูกอะพี่คิวนี่พี่ไม่เห็นจริงๆเหรอว่าใครเป็นคนเอาลูกไปอะ
ก็พี่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ไงดาวพี่เห็นได้ไงล่ะ แล้วดาวล่ะมัวทำอะไรอยู่เนี่ยไม่เห็นเรื่องไงว่าใครเอาลูกไปอ่ะ
คือ เอ้าพี่คิวพี่คิวนี่พี่จะไปไหนอะกลับมาช่วยกันตามหาลูกก่อน พี่คิว
เฮ้ย แม่งเฮ้ย กูเบื่อเต็มทีแล้วกับไอ้มายากลปาหีเนี่ยทำไงวะ ดาวนะดาว กูปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ไง
ลูก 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 ลูกอยู่ไหนอะ
ดาวคุณกรี๊ดทำไมอ่ะคุณเจอลูกแล้วเหรอ
เปล่ารถเข็นมันไหลอะ
แล้วคุณเจอลูกหรือยัง
ยังเลยอะทำไงดีอะคิว
ช่วยกันตามหาต่อไปก่อน
พ่อครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรลูก แล้ว มีตังหายไปไหนมาครับ
ผมไปฉี่มาครับ